1,200ครับผม
ผัวบ่ย่างมานำคนที่เนาะ
เรา
ไปซื้อแล้วก็บ่บอกผัวพร้อมถือคนคัดลาด
ดวงเพิ่นกำลังมาเลยครับ
คือบ่บอกไผ ถืกสามงวดนี่
มาบอกแต่ผมนี่แหละ
เริ่มต้นนี่ล่ะ ฝันเห็นวัดนี่ล่ะ
มาบอกแต่ผมนี่แหละเนาะ ทุกงวดเนาะ <laughs> มาเจอบอกทุกงวด <laughs> งวดที่แล้วก็มาบอกให้ฟัง
งวดที่แล้ว
ถ่ายรูปให้เบิ่งคือเดียว เออ
งวดที่แล้วเราถืกใบหนึ่ง ว่า เจ้าของได้สอง งวดก่อนนั่น 264 นี่เจ้าของซื้อ 1,200 บ่ได้ทันได้ซื้อเลขลอตเตอรี่เลย
ครับ
กันไว้
อันนี้
กันไว้อยากหา
อันนี้ 4994 นะครับนี่นะ ให้มาอีกเด้อ ให้ได้ 30 ล้านกับผมเลยเด้อ
94 นี่ไปอยู่หั่น ย่างไปเมื่อกี้นี่เพิ่งอันนั้น
เอาติ
ย่างขึ้นไปวันนี้เงินเหรียญบาท ไปเหรียญ 2 บาทตกมา 24 โอ้แม่น พ.ศ. 2549.
2549.
หยุดเลยบักอันนี้
เดี๋ยวเงินซื้อดอก
นั่น ซื้อให้อยู่ปั๊มน้ำมันหนึ่งในแม่ว่าในซื้อจักใบเลย
เออ เดี๋ยวเป็น 7 ปี
เรา
แต่ว่าปีกายมันออก 88 นี่เนาะ
84
เอาแม่เอาถือกับหน้าเนี่ย ให้
ตัว 88 นี่ใคร
ข้อกันเบิดนะครับ ชุดห้าใบนะครับผม
เดี๋ยวเจ๊
ตรงกับเลขอันนี้นำเนี่ยแม่
เลขหยัง
เลขอันเสากิโลนะ
เสากิโล
อันจอมปลวกขึ้นเสากิโลนะครับ
มันมีเลขดังอยู่ที่นั่นเลย
กาด 88 8 ถ้ามักเลขดัง เพราะว่ามันบ่มี 89 นะ
เราถืกหาล้านแล้วบ่เปิดฮอดร้านขายลอตเตอรี่ให้
อ๋อ เต้
ก็ซื้อแล้วล่ะ 600
จ้ะ
ตัวไหนจ้า อันนี้เป็น ฮะ
27 นะ
27 บ่แม่นมีอยู่แม่
คือสิบ่มี
หมดแล้ว 27
เหลือแต่ชุดนี้บ่ ชุดห้าใบ มีอยู่
ห้าใบก็หมดแล้ว
บ่
ที่จ้งแต่ซื้อร้านนั้น
บ่ซ้ำเลย เอาพอ บ่ซ้ำตัว
เป็นเลขดัง
มีแต่ 77 นะจ๊ะ อายุหลวงปู่
เบิดล่ะ ตัวนี้ซื้อ
ให้ถือว่า
เอา 77
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อ
อันนี้ก็ ครับ 27 คือกันนี่
โชคมา ดวงกำลังมาครับ
ไปตระเวนเฮ็ดบุญพู้นหนองคาย
เหลืออีก 100 หนึ่ง
ชั่วโมงแล้ว ค่ะ
อันนี้ครับนี่
แม่นหยังตกลงมานั่นเลข
นี่กระดาษผม
บ่เลขหยังตกลงมา
อันนี้ผมเขียนไว้
บ่เงินใบร้อยเลย เลขอีหยัง
เลขตัวเจ้าเอาหั่นล่ะครับ
ใส่
อีหลีได้ บ่ได้ตั๋วเด้
78 ติ แปดสี่ตัว อยู่มาหาครับเนาะ เขาบ่ขายให้ดอกเลขสองตัว
100 จ้า
โชคให้มานเด้อครับ